ว่าก่อนที่เราจะไปทำความรู้จัก
เนื่องด้วยเวลากว่า 40 ปีนะครับที่ Mesoestetic Pharma Group ประเทศสเปนนะครับได้ก่อตั้งนะครับแล้วก็วิจัยและพัฒนาสินค้ามาเป็นเวลา 40 ปีนะครับ Mesoestetic นะครับทุ่มเทแล้วก็พัฒนาอย่างตั้งใจจริงๆนะครับแล้วก็ลิขสิทธิ์ที่เราใส่เข้ามาแล้วก็พัฒนาเองก็คือตัว mesoepigen System นะครับซึ่งตัวนี้คืออะไรตัวนี้ก็คือสามารถจะลงไปช่วย ทำงานถึงระดับเซลล์แล้วก็ DNA นะครับ สามผลิตภัณฑ์ของเราตัวนี้นะครับสามารถจะตอบโจทย์ของปัญหาผิวแต่ละช่วงอายุได้ดีที่สุดเราสามารถจะมีผิวที่ดีที่สุดในแต่ละช่วงอายุได้นะครับ
เผื่อแบบหลายๆคนฟังแล้วแบบว่าเอ๊ะนึกไม่ออก
20 30
รีบเข้าไป
<laughs>